อ่าเด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ วิทยาการคำนวณ อันนี้มันเป็นกล้องหน้าเนาะมันก็เลยดูกลับๆไปหน่อย วิทยาการคำนวณค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูยาจะสอนในเรื่องราวเกี่ยวกับข้อมูลนะคะหมดเวลาในการแชร์พอดี ใครมาแล้วช่วยทักเสียงบอกครูยาหน่อยก็ได้ค่ะ มีธนพัฒน์มาแล้ว สุภรัตน์มาแล้ว ใครมาเพิ่มอีกคะ
พิญ
รัต
สิริ
ญาพัฒน์
ภูมิครับ
กานต์ค่ะ
อ่าพิญญพัฒน์ใครอีกจ้าเปิดกล้องมาเจอกันก็ได้นะจ๊ะ
สิรินภาด้วยค่ะ
จ้า
สถา
ใครอีกจ๊ะน่ารักมากเลยรัต
รัตภูมินะครับ
คนพระสุธาด้วยครับ
ครับ
รัตภูมินะครับ
พระสุธารัต
สิริกานต์ด้วยค่ะ
ค่ะ
นันทิพัฒน์ด้วยครับ
นันทิพัฒน์ค่ะ โอเค เราเริ่มกันเลยเนาะมีน้อยเราก็เริ่มตามเท่านี้เลยจ้า ใช่พี่น้องไม่ได้ปิด ไปแบบตัวปิว สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้จะมาเจอกับครูยาในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลแล้วก็แหล่งข้อมูลนะคะ เปิดบทที่สองเลยค่ะ หน้าที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้า หน้าที่ยี่สิบห้าครูยาอ่านหน้าจอไว้เรียบร้อย ไม่ต้องกลัว อ้าว เครื่องครูยาเน่าอีกแล้วค่ะที่รักอ่ะไปแล้วอ่ะความน่าเชื่อถือของการสืบค้นข้อมูล มันจะเกี่ยวอะไรกับชีวิตประจำวันของเรานะ มันเกี่ยวแน่นอนค่ะ เพราะว่ากว่าเราจะเอาข้อมูลมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมประวัติศาสตร์ ล้วนแล้วแต่ต้องเป็นข้อมูลที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ น่าเชื่อถือ สามารถตรวจสอบได้ แล้วก็เป็นความจริง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างเนาะ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล สามารถทำได้นี้ครูยาขออนุญาตขออภัยนะคะสระอำครูยาไม่ติดเนื่องจากว่าเครื่องครูยามีปัญหานิดนึง มันกำลังจะไปเที่ยวแล้วเนาะอ่ะการสืบค้นข้อมูลเนี่ยในปัจจุบันเป็นยุคของดิจิตอลเนาะหรือว่าในยุคของโลกออนไลน์ดิจิทัลแน่นอนว่าข่าวสารข้อมูลมันมามากมายเลยทีเดียว กว่าที่เราจะได้รับข้อข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราก็ต้องทำการตรวจสอบก่อนว่าข้อมูลนี้เป็นจริงไหมผ่านการคัดกรองมาแล้วหรือยัง หรือว่าผ่านการตรวจสอบมาแล้วหรือยัง โดยมีการสืบหาข้อมูลเนี่ยด้วยกันดังนี้นะคะ มาดูกันเลย อันดับแรกก็คือการสืบข้อมูลด้วยมือ อันดับที่สองการสืบข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์ มาดูอันดับแรกกันก่อนนะคะการสืบค้นข้อมูลด้วยมือ
อืม ใช่
เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่น การสืบค้นข้อมูลผ่านทางหนังสือ ผ่านทางตำรา ผ่านทางดิกชันนารีหรือว่าผ่านทางห้องสมุด ผ่านทางเอกสาร ผ่านทางหนังสือพิมพ์ อะไรก็แล้วแต่ที่เปิดมาด้วยมือและตาของเรา อย่างเช่นหนังสือนี้นะคะ อ่า ก็เป็นการสืบค้นข้อมูลผ่านทางด้วยมือของเราเอง โดยการเปิดการจดบันทึก ในการหาข้อมูลเช่น ข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นมาของอินเทอร์เน็ตเนาะว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรก่อนที่จะมาใช้ในอินเทอร์เน็ตปัจจุบัน ก็เริ่มมาจากการสงครามเนาะหรือว่าการทหารเองก่อนที่จะมาเป็นอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันใช้อย่างแพร่หลายเนาะอันดับที่สองการสืบค้นข้อมูลด้วยระบบคอมพิวเตอร์อาจจะผ่านทางรูปแบบของการ search หาข้อมูล Google อีเมล แล้วแต่ค่ะว่าจะสืบค้นข้อมูลผ่านทางอะไรบ้างผ่านทางข้อมูลออนไลน์ด้วยก็ได้ผ่านทางระบบฐานข้อมูลที่มีไว้ให้อยู่แล้วเช่นระบบฐานข้อมูลของงานวิจัยอ่าถ้าใครอยากได้งานวิจัยเรื่องอะไรก็ search หาข้อมูลในฐานงานวิจัยหรือฐานข้อมูลเกี่ยวกับวิชาการก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ วิชาการต่างๆเช่นคณิตไทยอังกฤษสังคมเป็นต้นนะคะอันนี้คือการสืบค้นข้อมูลผ่านระบบคอมพิวเตอร์สองอย่างนี้ใครไม่เข้าใจบ้างคะ บอกครูยาได้เลยนะ ว่าครูยาพูดเร็วไปครูยาพูดไม่เข้าใจบอกครูยาได้นะคะเข้าใจไหมคะขอส่งเสียงหน่อย
ครับ
ทันไหมคะ again ไหมคะคุณน้องบอกว่า again ไหมคะ อุ้ยตอบเยอะมากเลยลูกไม่ต้องแข่งกันตอบลูกครูยาเข้าใจลูกไม่ต้องแย่งกันตอบลูก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
โอ้โหตอบมาแล้วหนึ่งคนนะคะจากแปดล้านคนตอบมาหนึ่งคนโอเคค่ะต่อไปค่ะ การสืบค้นข้อมูลหาแหล่งข้อมูลเนาะการสืบค้นข้อมูลเพื่อหาแหล่งข้อมูลมีด้วยกันห้าอย่างอันดับแรกครูยาขออภัยเหมือนเดิมเนาะสระอำครูยากดไม่ติดเนาะเครื่องครูยามีปัญหานิดนึงอ่ะการกำหนดวัตถุประสงค์เนาะกำหนดวัตถุประสงค์ยังไงในการสืบค้นข้อมูลก็คือกำหนดในรูปแบบของว่าเราเป็นผู้ค้นหาข้อมูลจะต้องตั้งว่าเราจะค้นหาข้อมูลเรื่องอะไรเช่นเรื่องกระบวนการกังหันลม อ่า ลดพลังงานไฟฟ้าเราจะใช้กังหันลมในการผลิตไฟฟ้าเป็นต้นเนาะวัตถุประสงค์ที่เราต้องการค้นหาคือกังหันลมไฟฟ้าอันที่สองคือดูประเภทของข้อมูลที่ทำการสืบค้นได้ว่าจะสืบค้นได้จากอะไรบ้างอาทิเช่นมาจากข้อความมาจากรูปภาพมาจากการสอบถามหรือว่ามาจากการค้นคว้าอันนี้ก็อยู่ที่ประเภทของข้อมูลที่เราต้องการที่จะค้นหาเนาะอันที่สามการเตรียมอุปกรณ์และความรู้จำเป็นในการสืบค้นข้อมูลอันนี้จำเป็นนะคะเนื่องจากว่าเป็นการเตรียมอย่างเช่นเครื่องคอมพิวเตอร์แบบสอบถามอ่า มือถือไว้สำหรับอัดเสียงเวลาสอบสัมภาษณ์เวลาสัมภาษณ์เนาะเพื่อที่จะเอาข้อมูลเนี่ยมาใช้ในการบันทึกข้อมูลมาใช้ในการจัดเก็บข้อมูลมาใช้ในการตรวจสอบข้อมูลอันที่สี่ในรูปแบบของการเลือกบริการอินเทอร์เน็ตที่จะต้องใช้จะเป็นอีเมลหรือว่าเว็บไซต์หรือว่าจะเป็นในรูปของ extranet intranet อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ในการ เลือกใช้บริการแบบไหน เพื่อในการจัดเก็บข้อมูลแล้วก็ผ่านระบบเครือข่ายเพื่อทำการเผยแพร่เนาะ อันที่ห้าอันสุดท้ายในรูปแบบของการเลือกเครื่องมือหรือโปรแกรมสำหรับการค้นหาอาจะเป็นยังไงก็อยู่ในรูปแบบของการสืบค้นข้อมูล เฉพาะที่เลือกอาจจะเป็นโปรแกรมเฉพาะอย่างเช่น โปรแกรมของเกี่ยวกับ อีบุ๊กอ่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเฉพาะนั้นๆที่คุณครูได้จัดทำขึ้นมาอย่างเช่น แนวข้อสอบก็จะเป็นเรื่องหนึ่งอ่าวิทยาศาสตร์ก็เป็นเรื่องหนึ่งคณิตศาสตร์ก็เป็นเรื่องหนึ่งอันนี้อยู่ที่ว่าเราจะเลือกโปรแกรมไหนมาในการจัดค้นหาข้อมูลเนาะบางคนก็อยู่ในรูปแบบของคลาสบ้างอ่าอีบุ๊กบ้าง quiz บ้างอันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าจะเลือกในการใช้โปรแกรมไหนในการค้นหาข้อมูลนะคะจะเป็น Google ก็ได้แล้วแต่อันนี้ใครไม่เข้าใจบ้างคะ
เข้าใจครับ
เข้าใจครับเออตอบคุยามาให้ชื่นใจสักนิดนึงให้รู้ว่ายังอยู่ด้วยกันอ่ะมาหน้าที่สิบเจ็ดค่ะการสืบค้นข้อมูลหาแหล่งของข้อมูลประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีมากมายหลายอย่างเลยเริ่มจากการค้นหาข้อมูลเนี่ยไม่ว่าเราอยากต้องการเรื่องอะไรก็ตามเข้าไปเลยพี่ google ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม เสิร์ชหาข้อมูลเลยค่ะว่าต้องการเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรข้อมูลเกี่ยวกับอะไรพี่ Google ก็หาข้อมูลมาให้ละสามารถนำข้อมูลเนี่ยมาทำการแลกเปลี่ยนเปรียบเทียบค้นหาได้ผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์บ้างหรือว่าจะส่งข้อมูลเนี่ยไปให้กับเพื่อนทางอีเมลบ้างก็ได้ผ่านไปทาง Messenger ก็ได้หรือว่าไปผ่านไปทาง ไลน์ ก็ได้โดยสามารถติดตามความเคลื่อนไหวเนาะของข้อมูลนั้นได้จากทั่วทุกมุมโลกและข้อมูลที่ผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตหรือว่าพี่ Google เนี่ยผ่านการตรวจสอบแล้วแต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็ต้องทำการคิดแล้วก็วิเคราะห์อีกทีนึงว่าข้อความที่เราได้มาเนี่ยเป็นจริงไหมโดยดูจากหลากหลายเว็บมาเปรียบเทียบกันก่อนที่เราจะทำการบันทึกหรือว่าทำการจดเพื่อที่จะสรุปหาข้อมูลนั้นนั่นเองอ่ะข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะมีการประกาศผ่านทางเว็บไซต์เยอะๆเนาะเวลาเราค้นหาเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยว่ามันมีอะไรอะไรบ้างอย่างเช่นเราค้นหาเรื่องของกังหันลมเนาะมันก็จะมีวิวัฒนาการของกังหันลมวิธีการทำของการกังหันลมเนาะเกี่ยวกับไฟฟ้าประหยัดไฟฟ้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างซึ่งมันมีลิสต์ออกมาเยอะแยะมากมายโดเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อินเทอร์เน็ตเนี่ยยังสามารถที่จะขายสินค้าก็ได้ผลิตสินค้าเอาขอโทษค่ะออกมาเพื่อทำให้เราผลิตสินค้าของเราแล้วก็ไปวางขายได้ในระบบของตลาดอิเล็กทรอนิกส์เนาะอย่างเช่นในรูปแบบของ Lazada อันนี้คือยังไม่ได้โฆษณาเขาเนาะ Lazada Shopee หรือในรูปแบบของการบริการจะเป็น Food Panda ไลน์ Mass อ่าแล้วแต่นะคะว่าจะเลือกใช้บริการแบบไหนซึ่งผ่านในระบบของโลกออนไลน์ ต่อมาอันสุดท้ายในรูปแบบของการที่จะติดต่อสัมพันธ์สื่อสารกันระหว่างบุคคล ผ่านทางอินเทอร์เน็ต อย่างเช่นเหมือนกับที่ครูยาสอนกับลูกเนาะผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตโลกโซเชียลเหมือนกันผ่านทาง ไลน์ อ่า ไลน์ Meeting เนาะไลน์การประชุม อันนี้ใครไม่เข้าใจความหมายของประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตบ้างคะ กรุณาตอบครูยาสักนิดนึง
ใช่ค่ะ
อ่าเข้าใจเปิดกล้องมาเจอกันก็ได้นะวันนี้อุตส่าห์ใส่มงมาเห็นไหมเพชรเม็ดโตเลย อ่ะต่อไปจ้ะมาดูโทษของอินเทอร์เน็ตบ้าง มีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษแน่นอนว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียของมันคืออ่ามีผลเสียทางด้านการเผยแพร่อยู่ปริมาณมากอาทิเช่นบางทีเราไปก๊อปข้อมูลเข้ามาเนาะซึ่งมันเป็นลิขสิทธิ์เนาะเราจะต้องถูก เดี๋ยวครูยาจะได้เดี๋ยวครูยาจะบอกนะคะว่าการละเมิดลิขสิทธิ์ของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร การละเมิดลิขสิทธิ์ของเขาเนี่ยทำให้เราสามารถถูกติดคุกได้นะ ถูกปรับเงินได้ด้วย ถ้าเราไม่อ้างอิงถึงเขา เวลาเราเอาข้อมูลของเขามาเนี่ย เราต้องอ้างอิงถึงเขาด้วย อย่างเช่นครูยาทำหนังสือมาเล่มหนึ่งเนาะ แล้วก็ลูกเนี่ยก็ได้เอาหนังสือของครูยาเนี่ยไปโพสต์ใช้ เหมือนครูยาใช้ PowerPoint ของพี่อักษรเจริญทัศน์เนาะ อันนี้ครูยาไม่ได้ทำ PowerPoint เอง แต่เป็นเป็น PowerPoint ของอักษรเจริญทัศน์ที่ครูยาเอามาหยิบใช้ทีหนึ่งครูยาก็จะอ้างอิงเขานะคะ เห็นไหมคะ อ่า เนี่ยค่ะ อักษรเจริญทัศน์ครูยาก็จะบอกเขาว่าเออเนี่ยครูยาไม่ได้ทำ point เองนะ แต่เป็น point ของอักษรเจริญทัศน์เพียงเท่านี้ครูยาก็ไม่โดนลิขสิทธิ์แล้ว เพราะครูยาได้บอกว่าครูยาเอา point PowerPoint เนี่ยมาจากอักษรเจริญทัศน์เป็นสื่อในการสอน ซึ่งถ้าหนูไม่อ้างอิงถึงเขาเนี่ยโทษมาแน่นอนค่ะว่า หนูละเมิดลิขสิทธิ์เขา ซึ่งไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรได้เลย นอกจากถูกดำเนินคดีอย่างเดียวนะจ๊ะอ่ะอันที่สองอยู่ในรูปแบบของไม่มีระบบการจัดการข้อมูลที่ทำในการค้นหาได้อย่างยากลำบากเพราะว่าเวลาเราค้นหาเรื่องนึงมาเนาะปุ๊บ มันก็เอามาลีดยาวเลย โดยไม่มีว่าอันไหนคือข้อจริง อันไหนคือข้อเท็จ โดยที่เราต้องเข้าไปศึกษาหาข้อมูลจากหลายๆเว็บ หลายๆเว็บ แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกันว่าข้อมูลไหนมันตรงกัน ข้อมูลไหนมันเหมือนกัน ข้อมูลไหนสามารถใช้งานได้จริง อันนี้เข้าใจไหมคะ เวลาเราค้นหาข้อมูลเนี่ยต้องดูหลายๆเว็บนะคะ ไม่ใช่เจอเว็บนี้ปุ๊บก๊อปเลยไม่ได้นะ หนูต้องดูหลายๆเว็บเพราะว่าบางเว็บเนี่ยข้อมูลมันก็อาจจะบิดเบือนไปได้ เวลาหนูทำการค้นหาข้อมูลเนี่ยต้องดูหลายๆเว็บนะคะ หรือดูหลายๆวิธีการทำนั่นเอง ต่อไปถ้าเล่นอินเทอร์เน็ตมากจนเกินไปอาจทำให้เกิดการเสียการเรียนได้แน่นอนเลยทีเดียวค่ะ อันนี้ใช่แน่นอน ถ้าหนูเล่นอินเทอร์เน็ตเยอะเช่นเล่นเกมเนาะแทนที่จะมาเรียนออนไลน์เนาะแทนที่จะดูบทเรียนออนไลน์เนาะทำการบ้านออนไลน์ไม่จ้าที่รักเล่นเกมออนไลน์จ้า มาเลยจ้าโปงปังโปงปังเปลี่ยนชุดนู่นเปลี่ยนชุดนี่บินไปนู่นบินไปนี่บินตีนู่นตีนี่อ่าทำให้เสียการเรียนอย่างแน่นอนแถมยังทำให้หนูเนี่ยเป็นผู้ที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวได้ด้วยเหมือนกันนะคะอ่าเรามาดูอันต่อไปกันค่ะ ในรูปแบบการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตในระบบเครือข่ายที่ใช้งานอย่างมีคุณธรรมจริยธรรมซึ่งมีด้วยกันเก้าอย่างดังนี้นะคะอยู่ในหน้านี้เลย แตนแตนแตน หน้าที่ยี่สิบเก้าอ่าก็จะเป็นพวกในรูปแบบของการพิมพ์ออนไลน์อย่างเช่นการคุยแชทกับเพื่อนเนาะอันดับแรกเราก็ต้องคุยด้วยภาษาที่สุภาพการจะโพสต์ข้อความลงโซเชียลก็ต้องโพสต์ด้วยคำที่สุภาพไม่หยาบคายเนาะใช้ถ้อยคำที่สุภาพอันที่สองแจ้งผู้ปกครองเมื่อพบการใช้งานไม่เหมาะสมบางทีเราอาจจะไปเข้าร้านเน็ตเนาะ ไปทำอะไรก็แล้วแต่ไปทำงานก็แล้วแต่เผอิญเผอิญเปิดเว็บไม่พึงประสงค์หากเจ้าของร้านรู้จักเราเนาะกริ้งกังเลยค่ะโทรหาคุณพ่อคุณแม่แล้วเอ้ยวันนี้ลูกเรานะ เปิดเว็บที่ไม่สุภาพเนาะอ่าก็จะทำให้การใช้อินเทอร์เน็ตของลูกเนี่ยต้องถูกระงับแน่นอนเพราะว่าลูกเปิดเว็บไซต์อันไม่พึงประสงค์ซึ่งการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็ต้องมีคุณธรรมจริยธรรมเนาะสืบหาข้อมูลได้ทุกอย่างแต่ขอให้อยู่ในกรอบในระเบียบอยู่ในรูปแบบของการไม่ละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็อยู่ในขอบเขตของอายุของตัวเองนะคะต่อไปไม่เอาข้อมูลส่วนตัวของเพื่อนเนี่ยไปลงในโลกโซเชียลอาทิเช่นแอบถ่ายรูปคุณยาหน้าหยีๆอยู่เงี้ยอ่ะแล้วเอาไปลงเฟซอย่างเงี้ยบางทีทุกคนเห็นอาจจะสนุกก็ได้อาจจะตลกเอ๊ะหน้าคุยาเหมือนผีเลยประมาณนี้เนาะแต่ตัวของคุยาเองแล้วสนุกไหมคะลูกคิดว่าคุยาจะสนุกไหมคะเมื่อลูกเอารูปที่เป็นแบบหน้าตลกตลกหน้าน่าเกลียดน่าเกลียดไปลงลูกคิดว่าคุยาจะมีความสุขกับสิ่งที่หนูทำไหมคะ มีไหมคะ ตอบกันเยอะมากเลย ฟังคุยาพูดอยู่ไหมคะ อย่าให้คุยาเป็นคนพูดอยู่คนเดียวนะคะลูกฮัลโหล
ฟังอยู่ครับ
อ่าฟังอยู่ช่วยตอบคุยาหน่อยลูกคิดว่าคุยาจะมีความสุขไหมคะเมื่อนำภาพที่ไม่เหมาะสมของคุยาลงใน Facebook หรือว่าลงในโลกโซเชียล
ไม่ครับ
อ่าไม่แล้วถ้าเป็นตัวลูกอะถ้าคุยาเอารูปของลูกเนี่ยไปลงในโซเชียลเป็นแบบที่หน้าแบบยี่ยี่อย่างเงี้ยลูกคิดว่าลูกจะมีความสุขไหมคะกับการกระทำของคุยา
ไม่ครับ
อ่าไม่แบบนี้ ลูกกับคุยาสามารถฟ้องได้นะคะไปแจ้งความจับได้นะคะโทษฐานละเมิดลิขสิทธิ์ขอโทษค่ะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแถมโดนพรบเกี่ยวกับวิชาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ด้วยซึ่งโทษนี่ก็ ค่อนข้างหนักพอสมควรนะคะ ต่อไปในรูปแบบของการใช้อินเทอร์เน็ตในรูปแบบของการหลอกลวง อย่างเช่นปัจจุบันเนาะโควิดก็เยอะใช่ไหมคะ คนทำมาหากินก็ยากลำบากอยู่แล้วเนาะ ก็จะมีการแบบหลอกลวงผ่านทางอินเทอร์เน็ต อย่างเช่น ให้ลงทุนก่อน ห้าร้อย บาท แล้วคุณจะได้กลับมา หนึ่งหมื่น บาท เพียงแค่คุณจ่ายเงินให้เรา ห้าร้อย บาทในการลงทะเบียน รับรองว่าเราจะคืนเงินให้กับคุณ หนึ่งหมื่น บาทในทันที แบบนี้ลูกคิดว่าน่าเชื่อถือไหมคะ น่าเชื่อถือไหมคะ โพสต์อิทยาไว้ที่บ้านพี่น้อง ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก กรุณาติดต่อมาอีกครั้งค่ะ แบบนี้น่าเชื่อถือไหมคะ
ไม่น่าเชื่อถือค่ะ
อ่า ไม่น่าเชื่อถือ
ไม่
ลูกต้องระวังให้ดีเนาะ บางทีมันจะมีข้อความเมสเสจมาจูงใจ ลงทุนก่อน ส่งรูปอะไรนะ เกี่ยวกับ อ่า เพจ เฟซ อ่า เกี่ยวกับการโอนเงินมาให้เราดู หุยมันได้จริงด้วย แต่ลูกรู้ไหมคะ สิ่งเหล่านี้มันสามารถทำในคอมพิวเตอร์กราฟิกได้ แค่เอามาแปะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนยอดเงินแค่นั้นเอง เวลาเราทำอะไรเนี่ยต้องคิดให้ดีเนาะ ตังทุกบาททุกตังเนี่ยมีคุณค่าทั้งนั้น ไม่มีใครให้เงินเราฟรีๆอย่างแน่นอน อ่า ต่อไปการเผยแพร่ข้อมูลเหมือนกัน เหมือนถ้าครูยาอัปโหลด YouTube เนาะ อ่า การเรียนการสอนเนี่ยครูยาเอาคลิปวิดีโออันนึงมาแปะปุ๊บ แต่ครูยาไม่ได้ทำการอ้างอิงถึงเขาครูยาละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ แบบนี้ครูยาถูกฟ้องได้ เวลาทำอะไรต้องทำอะไรเสมอคะ อ้างอะไรคะ ต้องอ้างอิงถึงเจ้าของคลิปด้วยเนาะ ไม่นั้นเราจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เขานะจ๊ะ อันนี้ใครยังไม่เข้าใจบ้างคะ เกี่ยวกับเครือข่ายที่เราต้องมีคุณธรรมจริยธรรมในการใช้อินเทอร์เน็ต เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
อ่า เข้าใจค่ะ ช่วยตอบนิดนึง อย่าเพิ่งมาหลับก่อน อ่า ต่อไปมาดูค่ะ การสืบค้นข้อมูลมีด้วยกันสามอย่างเนาะ การสืบค้นข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ในการจัดเก็บข้อมูลในระบบของซอฟต์แวร์ขนาดเล็ก อย่างเช่นจะเป็น Google จะเป็น Firefox ก็ได้ เข้า Firefox แล้วก็พิมพ์หาข้อมูลก็ได้ อ่า อันที่สองจะเป็นของเว็บเนาะ เว็บไซต์ในการสืบค้นข้อมูล อย่างเช่นเว็บของ Library อย่างเงี้ย เว็บของ eBook อย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่เนาะ ซึ่งจะมีคลังข้อมูลเยอะๆ เว็บเกี่ยวกับวิชาการ อ่า อันสุดท้ายในรูปแบบของการสืบค้นข้อมูลที่อย่างแม่นยำในการใช้โปรแกรมในการเสิร์ช อันนี้ก็ต้องมีลิขสิทธิ์ของเขาด้วยที่จะต้องสมัครเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะใช้งานของมัน ต่อไปเรามาดูค่ะ ในรูปแบบของการสืบค้นข้อมูลในแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะคะ มีด้วยกันสี่อย่างคือหนึ่งเราต้องกำหนดวัตถุประสงค์ก่อนว่า หัวข้อที่เราจะต้องการค้นหาเนี่ยมีอะไรบ้าง เมื่อเราได้หัวข้อแล้ว เราก็จะต้องกำหนดประเภทของข้อมูลที่จะศึกษาว่ามันอยู่ในประเภทไหน ประเภทของวิทยาศาสตร์ ประเภทของสิ่งประดิษฐ์ ประเภทของวิชาการ หรือว่าประเภทของ วัตถุโบราณ อันนี้เราก็ต้องจัดแยกประเภทในตามหัวข้อนะคะ ว่าเราจะศึกษาในเรื่องอะไร อันที่สามกำหนดความสำคัญของการสืบค้นข้อมูลว่าจะสืบค้นข้อมูลรูปแบบไหนก่อน จะเป็นความเป็นมาประเภท ชนิด หรือว่าในรูปแบบของภาพอ่าอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ โดยเราต้องกำหนดความสำคัญของมันก่อนว่าเราจะค้นหาอะไรก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ สุดท้ายคือการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล อย่างที่ครูยาบอกไปตั้งแต่ต้นเนาะ ต้องสืบหาข้อมูลหลากหลายแหล่งเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเว็บไซต์ อย่างเดียวมันไม่ได้ ต้องดูจากหลาย ๆ เว็บ ดูจากในหนังสือด้วย ดูจากการสอบถามด้วย อ่า อันนี้คือการสืบค้นข้อมูลนะคะ อันนี้เราต้องจำเอาไว้นะคะว่าสิ่งไหนสำคัญเราค้นหาสิ่งนั้นก่อน แล้วก็ข้อมูลที่เราได้เนี่ยจะต้องถูกต้องแล้วก็แม่นยำด้วย ถึงจะได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือค่ะ อันนี้ใครไม่เข้าใจบ้างคะ เข้าใจไหมเอ่ย
เข้าใจครับ
กรุณาตอบ
ครับ
จ้า ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะเด็กๆนะ อย่าให้คุยาพูดอยู่คนเดียว เดี๋ยวคุยาหลับ อ่าต่อไปการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล ถ้าสระอำคุยาหายคุยาขอโทษด้วยนะว่าเครื่องคอมคุยาเริ่มจะมีปัญหามันแก่แล้ว สิบเอ็ด ปีแล้วลูก อ่าการประเมินความน่าเชื่อถือเนี่ยมีด้วยกันสามแบบก็คือ ประเมินว่าข้อมูลตรงตามที่เราต้องการหรือไม่จากการค้นหาข้อมูล ไม่ว่าจากการผ่านทางเว็บไซต์ตำราหนังสือหรือว่าหนังสือพิมพ์ หรือว่าจากการสอบถาม แล้วก็ต้องรู้ว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยประเมินว่าตรงตามที่เราต้องการหรือไม่นะจ๊ะ ต่อไปประเมินความน่าเชื่อถือและความทันสมัยของข้อมูล ไม่ใช่ว่าเราหาข้อมูลเกี่ยวกับกังหันลมที่คุยาว่าเนาะอุ้ยมันมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านู่นโหยมันผ่านมาแล้ว แทนที่จะเอาข้อมูลณปัจจุบันเนาะแต่เรากลับไปเอาข้อมูลปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกคิดว่าข้อมูลนี้มันอัปเดตไหมคะ อัปเดตไหมคะ
ไม่ครับ
อ่าไม่อัปเดตเอาข้อมูลนี้มาเผยแพร่มันก็ไม่ได้ เนื่องจากวิวัฒนาการของมันก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว รูปแบบของมันก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กังหันแล้ว เขาใช้โซลาร์เซลล์แล้วเห็นไหมคะ ถ้าเรายังยึดติดกับกังหันอยู่เนี่ย เพื่อใช้พลังงานในการทดแทนลดโลกร้อนเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เขาเปลี่ยนมาใช้โซลาร์เซลล์แล้ว ต้องกลับมาในยุคของปัจจุบันได้แล้วอ่ะต่อไปในรูปแบบของความน่าเชื่อถือของทรัพยากรข้อมูล อย่างเช่น มาจากหนังสือ มาจากวารสาร มาจากนิตยสาร หรือว่ามาจากอินเทอร์เน็ตเนาะ ต่อไปการประเมินความน่าเชื่อถือของผู้เขียน โดยพิจารณาว่าใครเป็นผู้เขียน สำนักพิมพ์นั้นได้รับการรองรับหรือเปล่า ได้มีการจดทะเบียนลิขสิทธิ์ไว้หรือเปล่า น่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนเนาะ ก็คือความน่าเชื่อถือของผู้เขียน หรือว่าความน่าเชื่อถือของผู้ที่จัดทำข้อมูลนั่นเอง สุดท้ายก็คือการประเมินความทันสมัยของข้อมูลอย่างที่ครูยาบอกเนาะว่า มันออกมาตั้งแต่ปีไหนแล้วปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าแล้วมันมันโบราณมาแล้วอะเนาะมาจะใช้ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าอยู่มันไม่ได้มันก็ต้องเป็นปีปัจจุบันแล้ว สองพัน อัพขึ้นไปแล้ว สองพันยี่สิบ อัพแล้วนะคะข้อมูลถึงจะมีความทันสมัยแล้วก็น่าเชื่อถือ อ่าต่อไปใกล้จบแล้วเดี๋ยวครูยาเอาแค่อีกหัวข้อเดียวเท่านั้นเองเพราะว่าเดี๋ยวหัวข้อต่อไปเรามาต่อกันในคาบหน้าเนาะในรูปแบบของการประเมินความน่าเชื่อถือครับ
ครูครับ ครูครับ
ครับ
ผมไปทำไม้ก่อนนะครู
ทำไม
ครับผม
ได้ได้เดี๋ยวครูยาอัดคลิปวิดีโอส่งไปทาง เฟซบุ๊ก ครูยาให้ลูกเข้าไปดูเนาะ
โอเคครับผมครับ
ครับ อ่ะรูปแบบต่อไปเป็นรูปแบบของการประเมินความน่าเชื่อถือมีด้วยกันสามแหล่งข้อมูลสุดท้ายแล้วหน้าสุดท้ายพอดีเลยอ่ะก็คือหนึ่งข้อมูลมาจากประถมภูมิประถมภูมิคือข้อมูลที่ได้จากการวิจัยการค้นหาผ่านทางหนังสือเลยดิบๆเลยโดยไม่ผ่านกระบวนการใดๆเลยมาจากในหนังสือคือค้นหาด้วยตัวเองเปิดด้วยตนเองทำด้วยตัวเองอันที่สองข้อมูลในรูปแบบของทุติยภูมิเนาะเป็นข้อมูลที่ทำการเรียบเรียงขึ้นมาใหม่อาจจะเอารูปแบบของอินเทอร์เน็ตเข้ามาช่วยในการสืบค้นข้อมูลในรูปแบบของการจัดเก็บข้อมูลการสอบถามการสัมภาษณ์เขาเรียกว่าทุติยภูมิเนาะต่อไปในรูปแบบของข้อมูลเกี่ยวกับตติยภูมิอันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะคะตติยภูมิเนี่ยเป็นข้อมูลที่มีการชี้นำแหล่งของข้อมูลของทั้งสองอย่างเนี่ยเข้ามารวมกันมาใช้ด้วยกันแล้วก็มาอ้างอิงกลายเป็นบรรณานุกรมก็คือเราเอาข้อมูลมาจากไหนเราก็อ้างอิงถึงแหล่งข้อมูลนั้นอ่าใครไม่เข้าใจบ้างคะ เดี๋ยวข้ามหน้าเรามาต่อเรื่องนี้กันค่ะ แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือมีอะไรบ้าง ค่ะอันนี้ใครยังไม่เข้าใจบ้างคะเกี่ยวกับแหล่งข้อมูล จะเอ๊ะใครไม่เข้าใจบ้างเอ่ยบอกคุยาได้นะคะ เดี๋ยวคุยาส่งคลิปนี้ไปทางเฟซคุยาเนาะแล้วก็ทำการ รีแพร์อีกรอบหนึ่งก็ได้ โอเค เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
ใจ ค่ะ
อ่าถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวย้อนไปดูคลิปอีกทีนึงเดี๋ยวคุยาแขวนไว้ใน เฟซบุ๊ก คุยานะคะ โอเควันนี้หมดเวลาแล้วบ๊ายบายค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ